บรรยากาศตอนเช้าเก็บร่องครับ ประมาณ ประมาณตีหกเลือเลยครับประมาณตีหกเลือ วันที่ร่องก็ กรกฎาคมครับ เราเอางาน ตีร่องนะครับ หลับตานักละ มาแน่เลย ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวพวกคุณดั้มซิ่งนะครับ กำลังเดินทางไปทำงานครับโอ้ <laughs> กำลังเดินทางไปทำงาน ไม่รู้อะไรวิ่งไหมวันนี้นะ แน่เลย เอ้ย โอ้ชอบเลย ทำทำตาลงเม็ดแล้ว แกตึงแล้ว บ้านเราแก บอมลงเม็ดแล้ว แกตึงเลยเรา ลงลงเม็ดวันนี้ต้นตกวันนี้มาถึง ไอ้
โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว ตกมาแล้ว เรามาถึงแล้ว เออ โอ้ใครใจกว่ารอเลยถึงไม่แน่ เอ้ยใครใจกว่ารอละ โอ้ พระเจ้า ว่างออกแล้ว จุดรถก่อนผม เพื่ออะไรขึ้นบ่อต่อเดี๋ยว ไปเช็ครถก่อน สมุนปลากันเนี่ยดีกว่า เอาตะลิ่งไปให้ไปลักกันนู้ กับร้อยจังวะ ไอ้นู่นมันเป็นเกณฑ์ในกันนี่เกณฑ์ไอ้กีบไม้ ของอ่าบริษัทที่รือโตนราธิวาสนู้ของไอ้นาราปารา มันเป็นเกณฑ์กีบไม้ ซึ่งเขาหลากอ้างกันนะ เป็นเกณฑ์เกณฑ์ไกลๆว่ามันรถแบคโก้กีบไม้นั้น มันกีบใจของเองเลย ต่างวัวต่างอ้าง ตรงไหนเต้ตัวรถตายนะวะตอนนี้ ทำเอ็ม รถอย่างร้อยนัดครับเนี่ยไปยืนดำไม่ร้อยเลยกันนี่ ยืนดำไม่ ร้อยเอาของผมด้วยกันนี่ วิ่งร้อยจังจังบุนี่วะวิ่งร้อยวะ เปลี่ยนไงไปนั่นดำไม่นี่ คือมาร้านก่อตั้งมาถึงก็เจอไปติดเกณฑ์ พอติดติโก้ก็ดำมาแล้วรถติดเกณฑ์นั้นก็ดำไปติโก้ <coughs> เนี่ย ก็ดำมามันแล้วตรงนี้ พอรถมาติดเกณฑ์นะ รถติดเกณฑ์ดำทุกคันครับ แต่ก็ดีกันในดำปนี้ ไม่ยักเวน อีโน่บอกว่าเขาต้นหมากมันจะ กระเทียมมัน เกียกแต่แต่นี่เนี่ย พอนั้นนั่นนะ แต่อันนี้รับรองไม่ยักแล้วเลย บอกเขาดำติดเกณฑ์มาแล้ว เย่ตายก็ไม่ยักเลยตรงนี้ ไปไหนก็ร้อยกันนี่ ตั้งก่อนตั้งก่อน มอเบ็ดโอ้ ไปไหนอะ คันนี้น่าว่าว่าวิ่งดินนะ รถร้อยครับอันนี้ อีโน่ลูกยางเก่งเลยมัน มันจะไวดุดุ มันไม่ไก่รัวมันไม่รัวว่าเก่ง มันไม่ก่อยรัวลูกยางบ่ลูกยางนี่ คอยดุดุไม่ไก่ได้กี่รัว ลูกยางกบจกกับกี่รัวพอคนตก แต่อีโน่มันไออีโน่มันมันไม่ไก่รัวครับในปืนนะ นี่ ช่วยรถ ตีเก้าผมจบเลย ปืนไม่มีพุกเลยนะ ผมจบจัดตีเก้าเลยปาหน้าตอน นี่นะ เมื่อรถไม่เลย เอ้ตู้เลย จกกว่าๆลงไปทำไม่รู้ไปทำไม่ไม่กว่าๆนี้ รู้เตี้ยอะไรไหม ตรงด้วยครับอันนี้รถ ตรงมาได้เลยนี่ประมาณ ปีไหนไม่รู้ ไหนเลยนี่ กัดมูกหัวยาวกินน้ำไม่เต็มตีดิ รวยเลย เลยไม่ตก แต่ด้วยกันนี่รถ ไม่รู้ปีไหนครับ รวยนัดกันนี่ เดี๋ยวผมไปเช็คกันบ่ร้อยว่าตรงไหนเจ็ดกันนั่นเหรอ <laughs> อันนี้ร้อยว่ากลันเนาะครับตรงไหนเจ็ด เหลี่ยมร้อยร้อยว่ากลัน อันนี้ใกล้กันนะไม่รู้ใกล้ราคาไหนครับก็ใกล้กัน ไม่รู้ว่าราคาไหน การเรื่องอันนี้เหรอก็ลงมาจากกรุงเทพ ไม่เห็นลงมาที่ บอกผมไรวันเหรอ ว่า ลงอีลงมาอีลงมา แต่ว่าตัวตามเราไม่ลงมาที่ การเรื่องก็เลยลงเหมา การเรื่องอันกาวกาวเต้นต่อรองนะครับ กาวเต้นต่อรองไว้เล่นจะได้เป็นล้าน แต่เราต้องเอาไปเก็บดำ คือดำมันยกไม่ต่างน้อย ดำมันยกไม่ต่างน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาไปตุกไม้แค่นไปก่อนได้ ไม่มีปัญหาตุกไม้ ตุกไม้ตุกว่าตอนแค่นไปก่อนได้เลยครับเอาไปถึงดำ ดำประกิตก็ พอก็ดำในมาแล้วรถนั้นขนกมันปลุกจริงแต่ว่าในดำมันก็ดำมาไม่แล้วกันเรื่องกัน ถ้าตุกไม้ไม่ต้องเอาไปดำอะไรก็ได้ ตุกไม้ตุกว่าตอน รถยังระบบหลังอ้างกันครับ กาวเต้นต่อรอง แล้วก็นี่ อเดชด้วย อันนี้ไม่รู้ราคาไหนนะตรงนี้ ไม่ได้ตามตี อันนี้เอาไปใส่หมวก ใส่ปะยางเปลี่ยนดำไหม ใจดำถ้ามิดอกอกเม็ดไปแล้วนี่ รับรองจัดเลยกันนี่ จัดจริงตรงกันนี้ ไม่รู้เล่นหน่อยลงมาจากกรุงเทพกันเรื่องนั้น เม่นเตี้ย ตัวตามมันอยู่ รถไม่ได้เก็บดำตีนี่ มาถึงอ่า คนมาเล่ไล่คนเลยเลย มันไม่ได้เก็บดำ เขารับระปรับดำไม่ได้นะวะ <laughs> แต่ว่าป้าในอันป้านเลย ป้าใน ในดำมันนะ พวกเก่งกับป้านกันนี่ รถมันอยู่ อันตอนดินนี่รถหมักอยู่ในจ้า เอาไปตอนดินนั้นตอนได้ก่อนดักปักเลยดำเนี่ยไม่เปลือ ยิงตุกบ้านป้านเลย โยกับเป็ดทิพเลือกับน่าวะเป็ดทิพเลือกับปล่อยกันนี้ กาทิพต่อโรคนะเป็ดทิพเลือปล่อยนี่ ก็พูดถึง ราคาผมตาตรงตรงไหนที่กันนี้ มันตรงไหนเจ็ดยูโรวันหนุนนึง ตัวเล็ก ราคาได้ได้ครับตรง ตาว่าเลยนะครับตรงไหนที่หนังกวานราคา เพียงแค่นี้ต้องไปเก็บดำครับ อันนี้ก็ต้องตำดำถ้าไม่เอาไปตำแต่เป็ดด้วยเลยกันนี้ เปลี่ยนดำไม่ได้หมวกติดฟิล์ม ใช้ปลายางนี่ด้วยเลยกันนี้ กันเก้า ไว้ขึ้นบนดินเดียวไปเลยที่เขาทำไม่ได้บนดิน ไม่รู้ไปวิ่งไงได้ แต่ตัวตามไม่ตาเกก่อนออกไปไปไหนวันนี้ กลับมาโรเตโบก่อนจังหวะ ไหนว่าว่ามาโรเตโบก่อนไม่รู้ไปลงในที่ครับให้มา โรอยู่นี่ เออเออไม่เคยมาที่ครับ มีแต่ละมุนเสียตัว <laughs> ก็หมอนาดินวะคนคน ผมก็ไม่ทราบว่า ไปประไหนครับตัวเดียว แต่ว่ายังไม่ชี้แจงที่ ที่เรียกว่าไปลงตาจินตาจินก้นตก เหนื่อยแล้วก็ให้รับมาบนนี้ เอ้ยสมุนมาเต็มมันแล้วดู <laughs> ยังแต่น้ำต้มกินเนอะจู ไอ้อื่นไม่มีเรายังแต่น้ำต้ม อืมอย่ามาแต่กว้างโลอันนี้เนี่ยเป็นไงงุ่มเลย กว้างโล ครับรอเลยไม่รู้ไปไปไปไหนครับ <laughs> เหยียดแม่ตั้งก็ตั้งก็เหนื่อยว่าจะเหนื่อยนะวะบนนี้ ผมก็ลืมว่ามันยังมา ปกติคนเขาวัดอยู่ <laughs> ไม่ได้เจอได้มาคนเขาวัดอยู่กันว่าเจ้า นี่ตัวนี้เหนื่อยว่าเบื่อนะวะมัน ได้อย่างโปโก้อะไร เคยตัดก้าวเก่งได้โปโก้เนี่ยมึง <laughs> ไม่รู้กาเก๋เลย โอ้อย่าอ้อนเหยียดแม่ไม่ใต้ตีบ้าไม้มึงโหดเลยแล้ว กูให้ไปรุนเย็บเลยแล้วเลยแต่อ้นเลย ยกยกยก รัวแล้วลมลมรัวแล้ว ปอต้มตัวนี้เต็ด นี่มาตัวนี้เรา ปอว่าตัวนี้เต็ดต้มก็ปอไปแล้วต้มตัวนี้เรา เดี๋ยวจะมาตัวนี้เราครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเดียวไปเลยดีวะ อืมปอว่าต้มต้มตัวนี้ไม่ไม่รู้แป๊บตัวได้เรารัว มันต้องไปรักตัวเรา คือทำไม่นักกับโปรยแบบนี้ก่อน ก็ไปตั้ม พอถึงในในตาเราไปต้มไม่รู้มันไปด้านไหนได้รัวรักติ้งเราพอนี้แล้ว มันต้องมีติ้งแล้วรัว เดี๋ยวอาจารย์แค่ทำมาทีเดี๋ยว จ้าติดติดอ่ะ ดินอยู่หน้าปนันดีติ้งเดี๋ยววะ มันได้ลงไว้ดำถ้าปั่นเปลือมันมันลงไว้ เก่งเก่ง ไม่ไกลมาที่ มีแต่จะมุ่นห้าตัว ไปกูจะตามจ่าละใกล้ ใกล้ตัดบล็อกก้อยรั่วนี่ ก้างกิ้งก็อย่างนี้ <coughs> โอ้ได้บอกกบล็อกโก โอเคครับไม่รู้ไปไหนดีเลยเดี๋ยวนี่เราตัวรับก่อน ไม่รู้ก็ไปวิ่งลงไหน เดี๋ยว เราติดตามในคลิปหน้าไม่รู้ไปไหน คลิปนี้ก็จบตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม